ทานศีลภาวนา ทานสละ ศีล รักษา ภาวนา รู้สึกตัว เมื่อเรารู้สึกตัวนะครับเขาเรียกว่าภาวนารู้สึกตัว ภาวนาแปลว่าทำให้มีให้เป็นคือให้รู้สึกตัว แล้วก็จะมีศีลคือใจจะเป็นปกติจะรักษาใจไว้เป็นปกติ สละครับทานคือสละความพอใจและความไม่พอใจ ในโลกในอารมณ์ในจิตได้นะครับ ก็เลยมีภาวนา มี ศีล มีทานนะครับ ต้องภาวนารู้สึกตัว แล้วก็จะมีศีลคือใจจะเป็นปกติศีลแปลว่าปกติ แล้วก็จะสละทานคือสละความพอใจและความไม่พอใจ นะครับเรียกว่าภาวนารู้สึกตัว รักษาใจแล้วก็สละความพอใจและความไม่พอใจได้เรียกว่าภาวนาศีลทานนะครับ ภาวนารู้สึกตัวไว้ก่อนนะครับภาวนารู้สึกตัว ภาวนารู้สึกตัวสม่ำเสมอ เมื่อเราได้ภาวนารู้สึกตัว ทุกๆวันทุกๆคืนทุกเช้ากลางวัน เย็น ค่ำดึกดื่นสว่าง เราก็ต้องภาวนารู้สึกตัวเพื่อจะเป็นภาวนา นะครับเป็นศีลใจจะปกติเย็นนะครับมีประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานเมื่อใจเย็น แล้วก็มีทานการให้ย่อมเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย เพราะว่าถ้าเราไม่สละความพอใจและความไม่พอใจ มันก็จะเป็นที่เกลียดชังอิจฉาริษยาหึงหวง นะครับ ก็จะกำหนัดขัดเคืองลุ่มหลงมัวเมาความประมาทเสื่อมเสื่อมโทษทุกข์ก็จะเกิดขึ้นกับผู้นั้น ท่านก็เลยให้เรานั้นภาวนา รู้สึกตัวนะครับจะได้มีศีล นะเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาจะได้มีความสละความพอใจและความไม่พอใจทานศีลภาวนาทำครบจบในที่เดียวทุกท่านทุกคนนะครับ ให้เรา ตื่นขึ้นมาก็อย่าลืมนะครับทานศีลภาวนาสละความพอใจและความไม่พอใจ รักษาศีลทำใจให้สบายให้ปกตินะครับเป็นการรักษาศีลและทำความรู้สึกตัวเป็นการภาวนาภาวนารู้สึกตัวนะครับใจก็จะเป็นศีลปกติประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานเกิดขึ้นก็จะมีความ ให้ทานสละความพอใจและความไม่พอใจในโลกเสียได้นะครับ ก็จะเป็นผู้ที่ ทรงศีลทรงธรรมนะครับเป็นผู้ที่ให้ทานรักษาศีลภาวนาเป็นจำ ทุกเช้าทุกวันทุกเวลาทุกที่ทุกวันทุกแห่ง นี่คือทานศีลภาวนานะครับทานก็คือสละความพอใจและความไม่พอใจในโลกเสียได้นะครับศีลก็คือการรักษาใจ นะครับให้เป็นปกติเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขทรัพย์นิพพานกับตัวเองและผู้อื่น นะครับภาวนา รู้สึกตัวนะครับเพราะจะรักษาใจ รักษาใจสละความพอใจและความไม่พอใจได้ง่ายขึ้นนะครับเขาเรียกว่าทานศีลภาวนา แต่ก็ต้องทำความรู้สึกตัวก่อนนะครับทำความรู้สึกตัวภาวนาทำความรู้สึกตัวให้เกิดให้มีให้เป็นให้เจริญเมื่อเกิดความรู้สึกตัวก็รักษาใจไว้ได้ นะครับใจก็จะเย็นสงบระงับนะครับไม่เร่าร้อนไม่วุ่นวายไม่ฟุ้งซ่าน นะครับก็เป็นศีลเป็นสมาธิ เป็นปัญญานะครับมีศรัทธาสละนะครับสละความพอใจและความไม่พอใจ นะครับก็คลายทุกข์ที่เกิดจากความพอใจและความไม่พอใจได้ ก็เป็นปัญญาวิมุตตินะครับ ภาวนารู้สึกตัวเป็นปัญญาวิมุตตินะครับ เมื่อเรารักษาใจไว้ได้นะครับก็เป็นเจโตวิมุตติหลุดพ้นนะครับสงบเย็น นะครับก็เป็นศรัทธาวิมุตติเมื่อการให้ทานเราก็เป็นศรัทธาเป็นศรัทธาวิมุตติทั้งปัญญาวิมุตตินะครับเจโตวิมุตติและก็ศรัทธาวิมุตติ นะครับก็เป็นปฐมภาควิมุตติทำทั้งอย่างพร้อมกันทุกวันทุกคืนนะครับ ก็สบายนะครับ ภาวนารู้สึกตัวนะครับภาวนารู้สึกตัวไว้เพื่อรักษาใจนะครับเพื่อเป็นการสละความพอใจและความไม่พอใจได้ นะครับเป็น ศีลสมาธิปัญญาพร้อมสรรพนะครับเป็นมรรคนะครับสัมมามรรคก็เดินอยู่แบบนี้ บนทางแห่งสัมมามรรคก็รู้ชอบนะครับหลุดพ้นก็เป็นวิมุตติญาณทัศนะความไม่กำเริบแห่งใจ นะครับก็ว่าง ก็ดับเย็นนะครับนิโรธ